สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยสิพาไปตามต่อแนวทางของปูตาผาขาวล่ะค่ะ ปูตาผาขาวเจ้าที่ เพิ่นกะอยู่บริเวณหน้าของพี่สาวเนาะ อยู่ไห่อยู่หน้าภูมิเจ้าที่ ปูตาตั้งแต่สมัยพ่อแม่เพิ่นพุ่นล่ะค่ะ ปูตาผาขาวเพิ่นได้ เฮ็ดได้สร้างเพิ่นได้ อยู่กับนี่ก็ว่าได้ล่ะค่ะ เจลำไยจำความได้ นี่ก็เป็นที่ให้ที่หน้าตั้งแต่พอปูตาผาขาวเพิ่น ซื้อเพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานล่ะค่ะ เป็นที่หน้า ก็ได้มาแบ่งสรรปันส่วนกันพ่อได้อยู่ได้อาศัยเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพระ วันพระ ทุกพระทุกวันพระพี่สาวเพิ่นก็มาถวายอาหารหวานข้าวของเครื่องไหว้ ให้ปู่ตาผาขาวล่ะค่ะ หรือวันธรรมดากะ เฮ็ดหยังกะได้เอิ้นได้หาสู่ปู่ตาผาขาว จ้ะ มื้อนี้ก็สิพามาตามต่อขอแนวทาง ขอโชคขอหมานนำปู่ตาผาขาวค่ะ ขอแนวทางนำเพิ่น เพื่อได้เป็นรางวัลของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่ตาผาขาว ตามที่เจลำไยเคยขอกะพ่อได้นำเพิ่นอยู่ค่ะ แต่กะบ่ได้หลายค่ะ เพราะว่ากะบ่แม่นคน ซื้อหลายเนาะก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่เทื่อละใบค่ะเทื่อละใบสองใบ ก็ได้เลขท้ายสามตัวแน่บางเทื่อก็ได้เลขหน้าสามตัวล่ะค่ะ ได้นำปู่ตาผาขาว มื้อนี้เป็นวันพระเกลำไยสิมาขอแนวทางนำปู่เด้อปู่ หาอาหารหวานข้าวมาให้ปู่ก็สิขอ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวเลขนำปู่ ขอรางวัลพ่อได้กินปีใหม่นำกันเด้อปู่ปู่เด้อหากถูกรางวัลกะพี่ละเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเลี้ยง สังสรรค์กันอยู่ทงพี่ละมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีสิมาขอแนวทางนำปู่ ค่ะ เดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปซองเบิง แนวทางนำปู่นำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง คลองน้ำล่ะค่ะคลองน้ำ คลองน้ำ คลองน้ำทางผ่าน ทางผ่านจุดนี้ก็สิมีต้นโพธิ์ต้นไห้ อันนี้จะเป็นร่มโพธิ์ค่ะ ค่ะ จะเป็นต้นโพธิ์ต้นไห้อยู่นำกันค่ะ จะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรค่ะ เกิดมาพร้อมกันค่ะ เบียดกันขึ้นเลยมีโพธิ์ ค่ะ มีต้นโพธิ์ต้นไห้ร่มโพธิ์ร่มไทรล่ะค่ะ เกิดมา ปู่ตาผาขาวเพิ่นกะได้สิงสถิตอยู่นี่ละตามที่เสี่ยงดวงหมอดูเพิ่นว่า หรือเพิ่นก็ได้มาปรากฏให้พ่อลุงเพิ่นผู้เพิ่นอยู่หน้านี่ล่ะค่ะ มาปรากฏสิ่งแปลกประหลาดเรื่อยล่ะค่ะให้พ่อลุงเพิ่นผู้เพิ่นนอนอยู่หน้าเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำค่ะ คลองน้ำพุ่นละค่ะ ปล่อยลงไปตามทาง ไปตามทางพูนละค่ะ หนองหานกุมภาวาจะเป็นคลองน้ำ เป็นห้วย เป็นห้วยก็ว่าได้ละค่ะ เป็นห้วย เป็นคลองน้ำ
เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขงามๆครับหลายช่องครับมื้อนี้มาเอา มาขอนำปู่ตาผาขาวล่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้วยเป็นคลองน้ำ อันนี้สุเทือกะสิมาขอปู่เพิ่นแตะช่วงกลางคืนค่ะ มื้อนี้มาตอนกลางวันตอนเช้าของมื้อวันพระล่ะค่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศบริเวณรอบๆไปนำกันค่ะ มันก็จะเป็นสะพานข้าม อันนี้จะเป็นสะพานข้ามห้วย ห้วยนี่ก็จะใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่ยาวไปพุ่นล่ะค่ะ หนองหานกุมภาวาพุ่นล่ะค่ะ ห้วยนี่ใหญ่ยาวค่ะ อันนี้เฮ็ดสะพานข้าม สะพานข้ามไปบริเวณนาเนาะ ค่ะ เห็นบรรยากาศรอบข้างไปนำกันแล้วค่ะ นี่ก็คือสายห้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำแหน่จักหน่อย ฝั่งนี้มีน้ำ ฝั่งนี้น้ำมันแห้งแล้งแล้วค่ะ บ่ได้กั้นฝายก็จะแห้งแล้งค่ะ อันนั้นก็จะเป็นบริเวณค่ะ บริเวณทุ่งนา พ่อลุงเพิ่นนอนอยู่นาประจำค่ะ เพิ่นนอนอยู่นา ผู้เพิ่นให้โชคให้หมาน งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่ค่ะ พ่อลุงเพิ่นบอก งวดนั้นก็ได้ปล่อยลงไปอยู่ 21 ค่ะ 21 คลิปเป็นคลิปสั้นเนาะ บางเทื่อก็มีโอกาสก็ได้สัมภาษณ์พ่อลุง มื้อนี้พ่อลุงเพิ่นอาจจะนอนอยู่ข้างบนล่ะค่ะ ค่ะ นอนอยู่บนบ้านบนเถียง เดี๋ยวจั่งใดพาไปส่องแนวทางตัวเลข
จับเด่นแล้วนะครับเด้อครับโอ้ย
ตัวเลขอยู่ต้นโพธิ์ต้นไฮเพิ่นค่ะ
เนาะ
จะเป็นตัวเลขอยู่ต้นโพธิ์ต้นไฮ ได้ส่องไปน้ออยู่ต้นโพธิ์ไหม
ต้นโพธิ์
ได้ส่องไป
มื้อแลงพุ่นละ มื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงก็จั่งสิเน้นย้ำอีกชุดหนึ่งนี่
อ๋อ มื้อแลงจั่งมาย้ำขอปู่อีกบ่
เออ ตอนกลางวันพุ่นละ ตอนนี้เลขธูปเพิ่นแล้วงามคักกันนี่
ตอนนี้เฮา
แต่มื้อแลงมาพ้อกัน มันสิพ้อตัวใดก็บ่ฮู้จักแหละ
จ้า
งามครับ
อันนี้
225 เนาะครับเนาะ ครับ ก็สิเห็นไปนำกันแหละครับสำหรับ
อันนี้อยู่ต้นโพธิ์ตอนกลางวันก็ลองเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะ
เนาะ
เพื่อเพิ่นให้โชค
เห็นสองอีหลีครับเนี่ย สอง สองบ่ครับเนี่ยครับ สองต้นโพธิ์นะครับ สองกับมา อันนี้ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ เห็นสองอยู่ครับเนี่ย
ที่ต้นโพเนี่ยเหมือนจะเป็น68ละ
อืม
468
นะ
468ที่เห็นอยู่เนี่ย
เห็นไผเห็นมันก็คือว่าล่ะเนาะ
ต้นโพเห็นเป็น468กะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
อันนั้นเป็นตัวเลขธูป
ตาม ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งธูปนำกัน มื้อนี้ก็เป็นวันพระหาอาหารหวานข้าวมาเลี้ยงมาให้ปู่แล้วกะ
ธูปก็มางามครับอยู่
สิขอแนวทางมันปู่ก็คือเลขธูปล่ะค่ะ ขอเป็นเลขธูป เลขธูปก็งามงามค่ะ225ซื้อง่ายๆค่ะ
อืม 225
ซื้อง่ายค่ะเป็นคู่เดียวก็ว่าได้เนาะคู่หนึ่งก็บ่ได้กลับ22อีกคู่หนึ่งก็25ค่ะ
อืม อืมแค่นั้น
ประหยัด
เออ
ค่ะสุดประหยัดสุดประหยัดปูว่าโอ
สุดประหยัดเพิ่นสิให้เงินใส่ปีใหม่ติเจ้
้ แม่นค่ะสุดประหยัดสิไปหาไว้อยู่ดอก 25เนี่ย
เออ เออ เพิ่นเอาเงินใส่ปีใหม่
สาธุเด้อปู่เด้อให้ตัวนี้มา
ปู่ว่า แม่นอีหลีเด้อปู่เด้อบาดนี้มามามา
ให้ตัวนี้มาเต็มๆเด้อสิได้มาเลี้ยงสังสรรค์กันพี่ละอยุทงพี่ละ
เงินค่าเกี่ยวข้าวปู่ให้บ่งวดที่แล้ว
มันคาเกี่ยวเขางวดที่แล้ว
เออสี่ สี่เพิ่นให้745เจ๊ใหญ่คือว่าไปซื้อ43อยู่ มา4อยู่แหม
ได้แตะเล่าวตัวได้เล่าวน้ำเพิ่นอยู่
ติได้ลาวนำเพิ่นนี่เอ้า ปู่เพิ่นไปทั้งไทยทั้งลาวติ
จ้าได้เล่าวน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่างวดนี้งามๆนี่สิขอเป็นเลขรัฐบาลกินปีใหม่
เออกินปีใหม่นะเว้า
ให้มันหมานเด้อปู่เด้อนี่ล่ะสิไปจับเลยนี่ตัวนี้ล่ะตัวของปู่ให้นี่ล่ะ
เออ เออ
จับแท้เลยนี่ตัวนี้มาแท้ๆปู่ว่า
เอาสามตัวเนาะปู่เนาะบัดนี้สามตัวสิจ้างหนังปลัดตื้อมาให้ปู่เบิ่ง ม่วนๆปีใหม่
ให้ถือกหลายๆพุ่นละ คันถือกหน่อยก็สิได้ตามกำลังล่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้แล้วนี่ไปจับเอารางวัลใหญ่
อืมงามแล้วงามแล้วเนี่ย
225นี่ถือว่าโอเคแล้วประหยัดแล้วบ่ต้องซื้อหลายตัว
ครับนี่เป็นเลข225ครับ225มางามๆครับ
ค่ะตัวเลขก็สิได้เห็น
เลขปู่ตาผาขาวเด้อครับเด้อครับปู่ตาผาขาวปู่เจ้าที่เรา
ก็สิได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะตามช่องต้นไม้นี่ก็สิบ่ค่อยชัด
ครับก็สิเห็นนำกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับทางช่องเทวดาพาเลาะก็
บ่ชัด เฮาก็จับเอาเป็นเลขธูปก็ได้ค่ะ
ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อ
จับเอาเป็นเลขธูปนำกัน หากมักหากชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อค่ะเด้อทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางค่ะ
สุขๆมันๆ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ